สวัสดีค่ะ แอดมินสนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การแนะนำการใช้งาน ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยที่เต็นท์แก้วยูสคาร์แถมให้คุณลูกค้านะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นุกจะแนะนำว่าช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ 1 เลยค่ะ เมื่อได้เล่มนี้ไปนะคะ หน้าที่ 4 เลยจ้า หน้าที่ 4 เลยค่ะ บริการรถยก ทั่วประเทศไทยนะคะ ในกรณีที่รถของคุณลูกค้านะคะ ไม่สามารถขับเคลื่อนได้ ไม่สามารถให้ช่างไปแก้ไขที่หน้างานได้นะคะ อันนี้ก็คือยกให้ฟรีเลยนะคะ 2 จัมแบตฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะคะ กรณีที่ลูกค้าสตาร์ทรถไม่ติดนะคะ ต้องการให้ ทางเรานะคะ เข้าไปจัมแบตให้ อันนี้คือจัมแบตฟรีเลย ฟรีบริการเติมน้ำมันนะคะ กรณีที่คุณลูกค้านะคะ ขับรถไปแล้วลืมเติมน้ำมันหรือว่า ด้วยเหตุการณ์อันใดก็แล้วแต่ที่ทำให้น้ำมันหมดนะคะ เราก็มีบริการไปเติมน้ำมันให้ฟรีนะคะ ส่วนค่าน้ำมันลูกค้าก็ต้องเป็นผู้ชำระนะคะ บริการเปลี่ยนยางอะไหล่นะคะ อันนี้คือเหมาะมากสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ ที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนยางอะไหล่เองเป็นหรือทำไม่เป็นนะคะ สามารถมีบริการตรงนี้รองรับ นะคะ ทั้งคุณผู้ชายทั้งคุณผู้หญิงเลย แล้วก็บริการลืมกุญแจไว้ในรถนะคะ รถล็อกแต่ว่ากุญแจอยู่ในรถ เราก็มีช่างไปถึงหน้างาน อำนวยความสะดวกสบายโดยที่ ฟรี 1 ปีเต็มเหมือนกันค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 1 ปีเต็ม อันนี้คือฟรีค่าแรงนะคะ ส่วนน้ำมันลูกค้าจะเอาไปเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปซื้อที่อู่ที่เราจะไปเปลี่ยนก็ได้นะคะ ฟรีค่าแรง แล้วก็ฟรีตรวจเช็คสภาพรถยนต์ 1 ปีเต็มนะคะ ในกรณีเที่ยวยาวก็คือปีใหม่ สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือโทรเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทางไกลนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่นุกพูดไปนะคะ การที่ลูกค้าจะเข้าไปรับบริการนะคะ นี่เลยค่ะ โทรไปที่เบอร์นี้เลยค่ะ 02 000 02 002 1234 นะคะ และก็แจ้งรหัสกับ call center นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น W1 ขึ้นต้นนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยนะคะ คือกรณีที่รถมีปัญหานะคะ เกิดปัญหาเกิดขึ้นกับตัวรถนะคะ นุกอยากให้ลูกค้านะคะ โทรเข้าที่ call center ของเรานะคะ แจ้งปัญหาที่เกิดขึ้น และทาง call center ก็จะแนะนำคุณลูกค้าว่า จะไปตรงไหนอู่ตรงไหนที่ใกล้ที่สุดนะคะ เรามีอู่รองรับอยู่ 3,000 กว่าอู่นะ และกรณีที่รถลูกค้ามีปัญหาขึ้นมาและลูกค้าเอาไปเข้าอู่เองนะคะ โดยที่ไม่แจ้งกับ call center ของเรา เคสกรณีแบบนี้นะคะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ ทางเต็นท์จะต้องให้ลูกค้าเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนุขอเรียนว่า เรามีอู่ที่ดูแลคุณลูกค้าอย่างดีนะคะ มี call center 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับรถนะคะ โทรหาเรานะคะคุณลูกค้า ขอบคุณค่ะ